สวัสดีครับผม triton.smith วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถนะครับ รถเหล็กอ่ะ อันนี้เป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมชอบมากๆเลยค่ะเนี่ยอ่ะ คันต่อไป เป็นแท็กซี่ แท็กซี่พัทยานะครับ อ่า นี่ เป็นสีเหลือง ยี่ห้อโตโยต้า อ่า คันต่อไป ซีตรอง ซีตรอง อันนี้ผมก็ชอบนะครับ อันนี้ยี่ห้อไม่ทราบนะ ไม่ทราบยี่ห้อนะคะ แต่ผมชอบมากเลยเนี่ย กระจก กระจกมองหน้าเป็นสีทองอ่ะ อ่ะ แล้วก็ดอทสีดำนะครับ อ่า ดอทสีดำคันนี้ผมก็ชอบ อ่า อ่า อันนี้ก็ดอทอีกแล้วครับ แต่เป็นดอทสีเหลือง เสียดายเขาเขาไม่ได้เพ้นไฟหน้ามา เพ้นเพ้นแต่ไฟหลัง เนี่ย แต่ผมก็ชอบนะครับ ต่อไปก็เป็นแมคลาเรน อ่า แมคลาเรน สีม่วง อ่า คันนี้ผมก็ชอบ ต่อไปเป็นออดี้ ออดี้สีขาวเบอร์หนึ่ง อ่า เบอร์หนึ่งด้วยนะครับ อ่า คันต่อมา คันนี้ผมชอบมากๆเลยกอไก่ล้านตัว อ่ะ เนี่ย คันเป็นลายไฟอ่ะ แต่ไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรนะ แต่สวยมาก ชอบมาก อ่า คันต่อไปเป็นฟอร์ด คันนี้ผมก็ชอบนะฟอร์ดเนี่ย ฟอร์ด อ่า ผมชอบมากๆเลย ต่อไป ต่อไปเป็นดอทอ่า ยี่ห้อดอทสีน้ำเงินนะครับ อ่า ผมชอบมากๆเลยคันนี้ อ่า ต่อไปก็คือ คันนี้ชอบมากๆกอไก่ประมาณสิบล้านตัว คือก็ไม่ทราบว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะ แต่ว่าชอบมากๆ อ่า ต่อไปก็คือ ปอร์เช่เปิดประทุน อ่า เป็นแบบปอร์เช่เปิดประทุนเท่มาก แต่เสียดายอะตรงสปอยเลอร์ทุกคนเห็นปะเนี่ย คือมันมีแบบ สีถลอกนิดๆอะตรงสปอยเลอร์เห็นปะ อีตรงเทาๆเงินๆอะเออ แต่ผมก็ชอบนะคะไม่เป็นไร อ่า ต่อไป Honda Civic อ่า คันนี้ผมชอบมากเลยเป็นสีขาว แล้วก็ขอบล้อแดงด้วย ชอบมาก ต่อไป Honda Civic สีแดง ขอบล้อธรรมดาธรรมดาเลยครับ แต่ว่าผมก็ชอบนะ อ่า ก็ สมเก็บเวลาพอเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย